สิ่งที่ Melatonin จะเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้ก็คือว่าตัว Melatonin นะคะมันจะไปมีผลเปลี่ยน T4 ก็คือไทรอยด์ฮอร์โมนที่มันเป็นตัวที่ยังไม่ active ให้ไปเป็น T3 เป็นไทรอยด์ฮอร์โมนพร้อมใช้งาน มันก็จะได้ active ก็ต้องเข้าใจหน้าที่ของไทรอยด์ฮอร์โมนคือสวัสดีนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องของประโยชน์ของ Melatonin คนส่วนใหญ่ไม่รู้ Melatonin เนี่ยเอาจริงๆมันก็คือฮอร์โมนที่ร่างกายเราผลิตขึ้นมาได้เองจากต่อมในสมองของเราที่ชื่อไพเนียลซึ่งวิธีการกิน Melatonin ที่ถูกต้องก็คือใช้แค่ไม่เกิน 1 มิลลิกรัมนะคะต่อวันตอนก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบกิน Melatonin แบบในโดสสูงๆเพราะมีความเข้าใจผิดว่ามันคือยานอนหลับใช่ไหมกินแล้วจะหลับดีกินแล้วจะง่วงนอนกินแล้วจะแบบว่าแทนยานอนหลับใช่ไหมซึ่งเป็นความคิดที่ผิดมากบอกก่อนเลยนะคะแล้วถ้าใครกินแบบนั้นเนี่ยมันจะเกิดผลเสียกับร่างกายอย่างมากก็คือว่ามันจะไปกดการสร้าง Melatonin ตามธรรมชาติยิ่งทำให้อาการนอนไม่หลับยิ่งแย่ลงนะแล้วก็มีอาการปวดหัวมีอาการปวดตึงกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันจะมีอาการแบบข้อเสียเยอะมากถ้ากินโดสสูงๆแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะกิน Melatonin ต้องกินให้ถูกต้องและจะได้ประโยชน์เยอะมากซึ่งวันนี้เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าประโยชน์ของ Melatonin วงเล็บขนาด1มิลลิกรัมอันแรกทำให้ง่วงนอนแน่ๆอันที่2นะคะก็คือมันช่วยในเรื่องของการทำงานของลำไส้ไม่ให้มีอาการเกร็งของลำไส้เพราะฉะนั้นใครที่มีภาวะในเรื่องของ gut dysfunction ต่างๆนะคะหรือแบบมีอาการปวดเกร็งลำไส้ระบบการย่อยอาหารมันก็จะทำให้คลายลดอาการปวดเกร็งของกล้ามเนื้อลำไส้เราอันที่3มีฤทธิ์ในเรื่องของภาวะ antioxidant โดยเฉพาะในเรื่องของ brain ในเรื่องของสมองเพราะว่าวิตามินรวมถึงอาหารเสริมสารอาหารต่างๆนะคะส่วนใหญ่ผ่านเข้าสู่สมองไม่ได้เพราะว่ามันมี blood brain barrier อยู่ก็คือมันจะมีเยื่อเป็นตัวที่เลือกว่าสารอาหารตัวไหนเข้าสมองได้อันไหนเข้าไม่ได้ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเข้าไม่ได้นะคะรวมถึงวิตามินเกลือแร่อะไรต่างๆหลายๆตัวส่วนใหญ่จะเข้าสมองไม่ได้ที่นั้นแล้วเนี่ยเนื้อสมองของเราเนี่ยเวลาที่มันเกิดแบบความเสื่อมใครที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานหรือเรื่องของความเสื่อมการอักเสบต่างๆโรคความเสื่อมมันรุนแรงมากไปจนถึงมะเร็งได้แล้วก็สาเหตุพื้นฐานมันก็มาจากพวกความเสื่อมหรือ inflammation เนี่ยแหละนะ Melatonin เนี่ยมันเป็นตัวที่จะไปลดการอักเสบในสมองของเราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยมีประโยชน์มากในคนที่มีภาวะโรคเรื้อรังต่างๆรวมถึงการอักเสบต่างๆแนะนำให้กินวงเล็บในขนาดแค่1มิลลิกรัมและกินด้วยความเข้าใจว่ามันเป็นผลของ antioxidant ไม่ได้รักษามะเร็งโอเคไหมงั้นก็แนะนำว่าในกลุ่มของคนที่ควรที่จะกินเป็นประจำก็คือในกลุ่มของผู้ สูงอายุ เพราะในกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความเสื่อมเกิดขึ้นมากกว่าวัยหนุ่มสาว เพราะฉะนั้น Melatonin ในขนาด 1 มิลลิกรัมจะเป็นประโยชน์มากในคนสูงอายุข้อ 4 นะสิ่งที่ Melatonin มีประโยชน์และคนส่วนใหญ่ไม่รู้ก็คือว่ามันมีผลต่อฮอร์โมนตัวอื่น โดยการที่มันไปเพิ่มการทำงานของไทรอยด์ฮอร์โมนด้วย ในคนที่อายุ 40 บวกขึ้นไปนะ หลายคนจะเริ่มมีปัญหาเขาเรียก subclinical hypothyroid ก็คือเป็นภาวะไทรอยด์ต่ำแฝงนี่มันจะเป็นคำตอบของการที่เราลดน้ำหนักไม่ค่อยลง ไม่ใช่ทุกคนแต่ส่วนใหญ่จะมีภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำแฝง นั่นก็คือว่าร่างกายของเราอะถึงแม้ว่าจะสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ได้เพียงพอ แต่การนำไปใช้อะเอาไปใช้ไม่พอ สิ่งที่ Melatonin จะเป็นประโยชน์กับเรื่องนี้ก็คือว่าตัว Melatonin นะคะมันจะไปมีผลเปลี่ยน T4 ก็คือไทรอยด์ฮอร์โมนที่มันเป็นตัวที่ยังไม่ active ให้ไปเป็น T3 เป็นไทรอยด์ฮอร์โมนพร้อมใช้งาน มันก็จะได้ active ก็ต้องเข้าใจหน้าที่ของไทรอยด์ฮอร์โมนคือเพิ่มระดับการเผาผลาญ เพราะฉะนั้นในคนที่ Melatonin อยู่ในระดับปกติ มันก็จะทำให้ T4 เปลี่ยนไปเป็น T3 เนี่ยสมบูรณ์ มันก็จะช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายดีขึ้นมาพูดถึงข้อที่ 5 ดีกว่า ก็คือตัว Melatonin น่ะช่วยเพิ่มการทำงานของ growth hormone ก็อย่าลืมว่า Melatonin เนี่ยมันทำให้เราง่วง พอเรานอนตั้งแต่หัวค่ำก่อน4 ทุ่มอย่างเงี้ยนะ ตัว growth hormone มันจะถูกปล่อยออกมาตอนเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตัว growth hormone หน้าที่ของเขาอ่ะคือทำให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์ เกิดการซ่อมแซมเซลล์ต่างๆของร่างกายทำให้เกิด rejuvenation ในคนที่ขาด Melatonin หรือ Melatonin ไม่เพียงพอเนี่ยจะหน้าแก่ก่อนเพราะอะไรเพราะทำให้ growth hormone ไม่ถึง ในขณะเดียวกันในคนที่มี Melatonin อยู่ในระดับปกติ หรือว่าใช้ Melatonin ในขนาดต่ำๆไม่เกิน 1 มิลลิกรัมแบบเนี้ยในการกระตุ้น growth hormone เนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายอ่ะตื่นมาด้วยความสดชื่น หน้าอ่อนกว่าวัยไงเพราะพักผ่อนเพียงพอใช่ปะเวลาทำงานมันก็จะมีแรง ถ้าเกิดว่าเป็นในเด็ก growth hormone ก็จะทำให้เด็กสูงใช่ไหมแต่ในผู้ใหญ่อะหลังอายุ 20 ไปมันไม่สูงละ แต่สิ่งที่ มันจะเป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของสมอง หัวใจเรื่องตับนะทำให้แบบอวัยวะต่างๆ ในร่างกายเราทำงานดีและมีการซ่อมแซมโดยเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อจะถูกสร้างตอนนอน เพราะว่า growth hormone ถูกหลั่งตอนกลางคืนนั่นก็คือทั้งหมดเนี้ยนะมันจะเป็นผลนะที่ Melatonin เนี่ยมีผลต่อฮอร์โมนตัวอื่นๆนะคะมันจะมีหน้าที่ปรับสมดุลฮอร์โมนตัวอื่น เมื่อกี้เราพูดถึงไทรอยด์ฮอร์โมนเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญ 2 ก็คือกระตุ้น growth hormone ก็จะทำให้หน้าอ่อนเยาว์ 3 ก็คือตัว Melatonin เนี่ยมันจะไปช่วยลดคอร์ติซอลฮอร์โมน แปลว่าในคนที่มีภาวะเครียดเรื้อรังเนี่ยคอร์ติซอลฮอร์โมนมันจะสูง มันก็จะทำให้แบบมีโอกาสเป็นเบาหวานใช่ไหมเพราะว่าคอร์ติซอลฮอร์โมนมันทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นไงแล้วก็ ทำให้แบบแก่ผิวพรรณไม่สดใสอะไรอย่างเงี้ยนะตัว Melatonin เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปช่วยลดระดับของคอร์ติซอลฮอร์โมนให้อยู่ในระดับสมดุล โอเค นะจ๊ะทุกคนนะเราจะเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์เวลาประมาณ2 ทุ่มแบบนี้อยู่แล้วนะคะกับหมอศรินนะคะทุกๆช่องทางวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ